สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แอลจากสาระ ดีๆนะคะ วันนี้แอลจะมาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรม PRISMLive นะคะ แล้วก็ในกรณีที่เราไม่สามารถเชื่อมต่อ YouTube กับโปรแกรม PRISMLive ได้นะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องไปทำการติดตั้งโปรแกรม PRISMLive ก่อนนะคะ หากใครที่ใช้ iOS นะคะ ก็ต้องไปที่ App Store และใครที่ใช้ Android ก็ไปที่ Play Store นะคะ พอเราเข้ามาที่ App Store แล้วนะคะ ก็เซิร์ชคำว่า PRISMLive ได้เลยค่ะ ตัวนี้แอลเคยทำการดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ แต่ว่าแอลทำการลบออกเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งนะคะ นี้เราก็ติดตั้งไปเลยค่ะ เปิดเข้าไปเลยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้ให้เราเลือกไปที่ Google ค่ะ แล้วก็คลิกคำว่า Continue นะคะ แล้วเขาก็จะให้เราเลือกบัญชีนะคะ แล้วเลือกที่สาระ ดีๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะถามว่า would like to access the camera ก็ตอบว่าโอเคนะคะ แล้วก็ would like to access the microphone โอเคค่ะ แล้วก็ would like to access your photo แล้วก็ allow access to all photo แล้วก็ would like to send you notification แล้วก็ตรงนี้ก็ allow ไปเลยค่ะ มาตรงนี้นะคะ ก็อันนี้ก็โอเคไปเลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ ก็จะมีคำว่า Live Video Photo นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงสัญลักษณ์ยิ้มนะคะ ตรงนี้ก็คล้ายๆโปรแกรม LINE นะคะ ที่มีให้เลือก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกสติกเกอร์ต่างๆนะคะโอเค แล้วหากเราต้องการที่จะทำการไลฟ์นะคะ เราจะต้องทำการหมุนโทรศัพท์นะคะ เป็นแนวนอนนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราจะต้องไป setting ก่อนนะคะ ไปตั้งค่าของเรา ให้คลิกไปที่รูปของเราอะค่ะ พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ ให้เราไปคลิกที่ฟันเฟืองค่ะ แล้วให้เราเลือกไปที่ Stream Destination ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเชื่อมต่อ ว่าเราต้องการที่จะเชื่อมต่อไลฟ์ไปที่ไหนนะคะ ของเราก็จะไปที่ Connect YouTube นะคะ คลิกไปที่ Connect YouTube ค่ะ แล้วก็ Continue ค่ะ ค่ะ แล้วก็เราก็เลือก Account ของเราค่ะ ก็คือสาระ ดีๆนะคะ คลิกไปแล้วนะคะเนี่ยแล้วเราก็เชื่อมต่อกับ YouTube เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็กลับไปใหม่นะคะ หลังจากนั้นให้เราคลิกไปที่ Video Resolution ค่ะ ตรงนี้ในส่วนตรงนี้มันก็จะมีข้อมูลของระดับ Wi-Fi ความแรงของ Wi-Fi นะคะ ของ LL จะเลือกอยู่ที่ 1080p นะคะ เป็นความเร็วสูงสุดนะคะ แล้วก็กลับไปแค่นี้ หลังจากที่เราเซตเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปิดหน้านี้ไปเลยค่ะ
หลังจากที่เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ จะเลือกในส่วนของรูปภาพหรือวิดีโอ แล้วก็เพลงเพื่อทำการไลฟ์นะคะ โดยที่เราจะทำการสไลด์นะคะ เลื่อนแบบนี้ค่ะ มันก็จะมีเราก็จะมาเจอในส่วนของ Media Music Text แล้วก็เว็บนะคะ ในส่วนของ Media นี่แหละค่ะ ที่ว่าจะให้เราเลือกรูปภาพแล้วก็ วิดีโอนะคะ ในส่วนของ Music ก็คือเพลงนะคะส่วนของ Text ก็คือข้อความที่เราจะเขียน ลงไปในหน้าจอของเรานะคะ ทีนี้ในกรณีนี้เลือก เข้าไปที่ Media นะคะ เอาเป็นเลือกเป็นรูปภาพก่อนนะคะเลือกรูปภาพนี้นะคะ แล้วก็ add ไป รูปภาพมาแล้วนะคะ คลิกไปที่รูปภาพนะคะ รูปภาพก็จะมาโชว์ตรงนี้นะคะ แล้วเราต้องการที่จะขยายรูปภาพ ให้เต็มหน้าจอ เราสามารถใช้นิ้วของเราขยับเลื่อนได้นะคะ หรือคลิกไปที่ตรงสามเหลี่ยมชี้ไปด้านบนด้านล่างนะคะ คลิกไปเลยค่ะ ตรงนี้รูปภาพก็จะเต็มหน้าจอนะคะ แล้วทีนี้เราต้องการที่จะเพิ่มเพลงอะค่ะ แอดเพลงเข้าไป เราก็สไลด์เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้แล้วไปเลือกที่ Music ค่ะ เพลงตรงนี้ก็จะมีให้เลือกนะคะ ว่าเราต้องการเพลงอะไรก็คลิกฟังได้ค่ะ ในส่วนตรงนี้แอลเลือกเพลงนี้แล้วกันค่ะ เลือกเพลงนี้นะคะ แล้วแอลก็ add ไปค่ะ เพลงก็เข้ามาแล้วนะคะ คลิกไปที่เพลง ตรงนี้เพลงก็จะมานะคะ คือในกรณีที่เราเลือกภาพ เราจะต้องคลิกแล้วก็ให้เป็นแถบสีเหลืองนะคะ เป็นแถบสีเหลืองรอบรูปภาพ แล้วก็เพลงเหมือนกันค่ะ ก็ทีนี้ ตรงนี้นะคะที่เป็นเพลง ถ้าเราจะเลือกให้เพลงหมุนกลับนะคะ เพลงรัน วนซ้ำนะคะ วนซ้ำให้เราคลิกไปที่ลูกศรเนี่ยค่ะ รันวนซ้ำนะคะ ก็คือเราจะเปิด เป็นกี่ชั่วโมงก็ได้ค่ะ เพลงก็จะรันวนวนวนไปอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เราก็เลือกภาพแล้วก็เพลงได้แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ มุมบนซ้ายมือนะคะ ตรงวงกลมแล้วก็มีจุด 3 จุดอะค่ะ ตรงนี้มันจะมีในส่วนของไมโครโฟนแล้วก็ ส่วนของคาเมรานะคะ ในส่วนของไมโครโฟนเนี่ยตอนนี้เปิดอยู่นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไลฟ์ไปเนี่ยแล้วไมโครโฟนตรงนี้เปิดอยู่ เราสามารถที่จะปิดเพลงก่อนแล้วก็พูดกับเพื่อนๆได้นะคะ โดยที่เพื่อนๆจะไม่เห็นหน้าเรานะคะ ส่วนในส่วนของคาเมรา ถ้าเราทำการไลฟ์ไปคาเมราตรงนี้ก็จะโชว์ขึ้นมาเหมือนกันค่ะ แล้ว ถ้าเราต้องการที่จะโชว์หน้าพูดคุยกับเพื่อนๆ โดย ให้เห็นหน้าเราก็สามารถเปิดคาเมราได้เลยค่ะ ส่วน ถ้าเราไม่ต้องการเราก็ปิดไปเลยนะคะ ถ้าเราต้องการให้เพื่อนเห็นแค่วิวกับเสียงเพลง เราก็ปิดในตัวของไมโครโฟน แล้วก็ปิด คาเมราไปเลยนะคะ โอเค ในส่วนตรงนี้แอลจะยังไม่ทำอะไรนะคะ มาเริ่มในส่วนของการไลฟ์นะคะ ก็คลิกที่ไลฟ์ได้เลยค่ะ ตรงนี้พอเราคลิกไปที่ไลฟ์แล้วนะคะ มันก็จะมาให้เรา set destination นะคะ ข้อมูลตรงนี้คลิกไปเลยค่ะ มีให้เราเลือกเป็นว่า Public Unlisted แล้วก็ Private นะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็จะเลือกไปที่ Public ก็คือสาธารณะนะคะ แล้วก็ เราก็คลิกโอเคไปเลยค่ะ ตรงนี้ แล้วก็จะมีตรง Thumbnail นะคะ ที่เป็นบวก แล้วก็จะมีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ค่ะ เราคลิกไปเลือก Thumbnail นะคะ ก็คือเป็น ภาพปกคลิปของเราตรงนี้แอลคลิกเลือกภาพนี้มานะคะ แบบนี้นะคะ เลือกไปก็มาแล้วนะคะ แล้วที่เขาเขียนว่า please enter the title ก็คือให้เป็นข้อความตรงนี้แอลจะพิมพ์เป็นว่าทดลอง โปรแกรมนะคะ นี่ค่ะ คลิก done ไปเลยค่ะ เป็นทดลองโปรแกรมนะคะ ตรงนี้ อีกส่วนหนึ่งนะคะ เราต้องไปเลือกตรงความแรงของเน็ตเรานะคะ ตรง resolution นะคะ ตรง resolution นะคะ ที่ 720p ตรงนี้เครื่องจะเซตให้ที่ 720p แต่ว่าเราไปเลือกที่ แต่เอาจะเลือกไปที่ 1080p นะคะ เนื่องจากว่าอินเทอร์เน็ตแล้วว่าอินเทอร์เน็ตแรง เลือกไปที่ 1080p โอเค โอเคไปเลยนะคะ ตรงนี้ ก็จะโชว์ว่าสาธารณะ Public แล้วก็เป็น 1080p นะคะ หลังจากข้อมูลเราเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ตรงนี้ จะเริ่มต้นการไลฟ์แล้วนะคะ คลิกไปเลยค่ะ ไลฟ์ คลิกโอเคค่ะ เขาก็จะมาถามตรงอีเมลของเรานะคะ อีเมล YouTube นะคะ Done ก็ใส่ password ไปค่ะ next ไปค่ะ เราก็จะเข้ามาตรงนี้นะคะ ตรงสตูดิโอตรงนี้นะคะ จะให้มาตรงนี้ เสร็จแล้วก็ คลิกไลค์เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเริ่มแล้วค่ะ นับ 3 2 1 ในเมื่อเป็นไลฟ์แล้วนะคะ ตรงนี้ ก็ตรงสีแดงก็จะเป็นเวลา แล้วก็ตรงรูปคนก็จะเป็นจำนวนคนที่จะเข้ามาดู ตรงนี้ยังไม่มีคนมาดูนะคะ พอตรงนี้แล้ว ไปที่วงกลมแล้วจุด3จุดนะคะ เห็นไหม ไมโครโฟนกับคาเมราก็จะขึ้นมา แล้วตรงนี้ก็จะมีอีเมลตอบกลับมาว่าเนี่ย เรากำลังจะไลฟ์สดแล้วนะคะ เราก็จะปิดไมค์ก่อน ปิดไมค์แล้วก็ปิดกล้องก่อนนะคะ เราก็จะเริ่มไลฟ์แล้วนะคะ ดูว่าจะมีใครเข้ามาดูเราไหม ตอนนี้มี1คนที่เข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาดูแอลไลฟ์แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าใคร เดี๋ยวก็จะมีข้อความขึ้นมา ตรงนี้แอลจะทดลองโปรแกรมนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เพื่อนก็ส่งข้อความมาหาเราแล้วนะคะ แล้วก็มีคนดู2คนแล้วค่ะตอนนี้ แล้วก็อย่าลืมเปิดเพลงให้เพื่อนฟังด้วยนะคะ มีวิวสวยๆ แล้วก็ต้องมีเพลงเพราะๆให้เพื่อนฟังด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ ก็คือการไลฟ์สด ของแอปพลิเคชัน PRISMLive นะคะ และเมื่อเราไลฟ์จบแล้วนะคะ ก็ให้คลิกไปที่ End นะคะ
แล้วก็ปิดไปแล้วนะคะ ก็ ไปเลยค่ะ ปิด ตรงนี้ก็คือจบการไลฟ์แล้วนะคะ แต่ทีนี้มันจะมีในส่วนของบางคนที่ว่าไม่สามารถขึ้นไลฟ์จาก PRISMLive ได้ เพราะอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ
ปัญหาของการที่เราไม่สามารถ ทำการ ไลฟ์ใน PRISMLive ได้นะคะ เราจะต้องไปเช็คหลังบ้านโดยการเข้าไปที่ YouTube Studio นะคะ พอเราเข้ามาที่ YouTube Studio ใช่ไหมคะ ในส่วนของ Dashboard นะคะ ให้เราเลือกไปที่ Create ค่ะ คลิกไปที่ Create มันก็จะมีอัปโหลดวิดีโอกับ Go Live นะคะ ให้เราคลิกไปที่ Go Live ค่ะ ตรงนี้ จะขึ้นแบบนี้นะคะ Your current browser doesn't support streaming ตรงนี้ให้เราคลิกไปที่คำว่า Stream แค่นี้เองค่ะ พอหลังจากนั้นเราก็ลองไปไลฟ์ดูนะคะ แค่นี้เราก็จะทำการไลฟ์ได้แล้วค่ะ
ค่ะก็จบแล้วนะคะเกี่ยวกับวิธีการไลฟ์ผ่าน PRISMLive นะคะ แล้วก็วิธีแก้ปัญหานะคะ ถ้าเราไม่สามารถไลฟ์โปรแกรมได้นะคะ ซึ่งแอลก็หวังว่า คลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่น้องมีคำแนะนำดีๆ หรือ ติชมยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะคะแอลยินดีรับฟังแล้วก็ ยินดีที่จะปรับปรุงแล้วก็ แก้ไขให้ดีขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ